อ้าว สวัสดีครับผม สวัสดีผีเลียหัว โอ้ ไม่แม่นครับผม นี่ครับ นี่ไม่ครับผม ทีมงานครับผม ที่ไปสาปลานำกันมื้อนั้นจำได้บ่ นี่ครับผม เจ้าหน้าที่อนามัยนะครับเนี่ย โอ้ย มาตรฐานครับผม นี่แหละครับเนาะ อาชีพของเรา อาชีพเสริม อาชีพสุจริตนะครับเนาะ นี่ เราขายน้ำครับ ผู้ใดก็เห็นละอุดหนุนได้นะครับเนาะ ชื่อร้านอะไรกันก่อนได้ไหม ชื่อร้านอะไรก่อนไหม
ไมค์กาแฟ
โอ้ ไมค์กาแฟครับผม นี่แหละครับเนี่ย นี่ครับ
อเมซอนอะ
ฮะ
อเมซอนนะครับ
อเมซอน อเมซอน ไม่ใช่อเมซอน อเมซอน โอ้ย ผมน้อย นอนรับมุกไม่ทันครับผม โอ้ โอเคนะครับ ผู้ใดอยากได้กินอยากได้กับอุดหนุนเรานะครับเนาะ นี่ครับ ผมจะถ่ายลงยูทูบเป็นประจำนะครับ กะอันนี้กะเบิ้งนะครับ เบิ้งนำแน่
เบอร์โทรเลย
เออ เบอร์โทร เบอร์โทรนะครับ
065 ครับ
065 ครับผม
417 ครับ
417 ครับผม
0656 ครับ
0656 ครับผม อ๋อ นี่ครับ โทรสั่งได้
ไอ้ทุก 24 ชั่วโมง
นะครับ ตลอด 24 ชั่วโมงครับผม น้ำตาจะไหลครับผม โอเคครับผม สวัสดีผีเลียหัว โอ้ ไม่ใช่ ผีจับหัวครับผม ถ้ามาจังไรก็ไม่ใช่ผมครับผม สวัสดีครับ
ครับ
โอ้ นั่นนั่นนั่น